อันนี้ก็ให้น้องช่วยเป็นหูเป็นตาพี่กันน้องเออ แล้วก็ทำให้พี่บายใจมีความสุขในบั้นปลายของชีวิต นี่ชีวิตนี้ พี่ไม่ต้องการอะไรอีกแล้วนอกจากให้ได้อยู่แค่แค่น้องลำเผาคนนี้น้องนะคนดีของพี่น้องเออ อืมชื่นใจคนแก่ ไอ้ลำคาญนี่ตายโหงแล้วกู ไม่รู้อะไร คลอดกูเปียกหมดแล้ว หมดตัวหมดแล้ว <laughs> อันนี้วัดดีพี่ปานเออ น้องขอบใจพี่ปังนะพี่ปังนะ นะชุติรักของน้อง ที่พี่เมตตาลำเป้าสงสารเมียคนนี้ถึงเคยเป็นเด็กคนชายมีโอกาสมาทดแทนบุญคุ้ง <laughs> ทดแทนบุญคุ้ง <laughs> แรงก็ไม่ชัด คนนายดูจานนี่ตอนนี้ตายอง อันนั้นกาเมียไม่ลืมข้าวแกงข้าวแดงแกงร้อนของปีปานนะ เมียพร้อมเดียวเตียทำหน้าที่ที่พวกหมอบไม่ให้ แม่กากตอกบกพรอง ก็นี่เอาหึงเอาต้องไปให้เขายืมแล้วเก็บดอกเบี้ยมาพร้อมตั้งขาเช้าหน้าที่พวกข้าถาดมันทำมาได้ ให้มันพอกพูนขึ้นเรื่อยๆให้รวยขึ้นเลยรวยขึ้นเลย นี่ถ้าปีปานไม่รับน้องเป็นเมียอ่าไอ้พวกมาแก่ๆข้างล่างนี่มันทำไทยเลียปากไล่โอดเลว <laughs> ไอ้จอง อันนี้ลำเผาแรงตบแต่งมึงกันไอ้นั่นต่อหน้าผู้มันเลย อันจริงเออเออ กันหลับลังตา หลับลังลงปานตะกว่าผ้ากับกูนะ มึงอะไรมั่งที่ไม่เอออะไรอ่ะโอ้คิกกูนั้นอือ อะไรก็คิกว้อย อืม แรกขึ้นว่าซื้อมึงอย่าแล่งดังๆใช่อ่ะ แรกขึ้นว่าซื้อใช่ไหม พ่อตาปานแกคล้ายวัดแกนอนรับ พอเสร็จที่ปานนอนรับอีลำพอออกมากู ออกมามึงเออ จริงเออกูไว้ขวาผ้านี่ ผ้าทิ้ง คิดว่าลันที่ผ้านั่นเออ ออกมากูมาตึงหนังหนังตกข้างกู ว่าพันเพื่อต้องการนี้ให้ผีหนวดได้หรือว่าไอ้ผีทำปรือ มันหวานน้าวพี่ตองเออว่า ตาปานโกดไม่ซาเลยมันจักมือกูไปโกดมันจะมีกว่าว่าดิ ชิงเออไหวกวยขวาผ้านี่ คิดว่าลันที่หนึ่งผ้าไปร้นนั่น อย่าเล่งดังๆตาปานได้ยิน แกหึ่งข้องกันเหมือนกันนั่นว่ากูรู้แล้วเออ ว่าแกหึ่งงั้นแต่แกทำไรไม่รอดแล้วในมึงเหล่าอย่าให้ตกที่กันแล้ว อ่ะถึงกันแล้วก็ยกมือกูก็ไปกอด กอดกูว่าอย่าไปย่อตาตาปานเห็นน่าเกลียดอืม ปีปานทำไรไม่รอดแล้วบอกกู ฉันอารมณ์ค้างไล่โอเลวพี่ต้องช่วยที่ตะวะเอ้มัดกูไอ้ จูบกูไอ้มีขวาป้าแล้วเอาลิ้นดันกันมันในปากกูว่าลิ้นเคลี้ยวกันจะแบบชิบไอ้เม็ดนึง อันจริงเหรอเฮ้หลันที่พผ้าไปร้นว่ะ นุกนะเออ ซะแล้วตั้งที่อ่าตั้งที่ลัง อ่ะมัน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 ชายกูหลอกป้าอ่ะถึงมันกระโทษกังกิ้งเนี่ยมีกว่าป้าเอ้เข้าไปเลยเลยมา อุ้ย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 ชิงเออฮะให้รวยได้แล้วไอ้พวกนู้นหนังเล่งไรกันแล้วมัน เพื่อเพื่อจอง เศรษฐีปันได้ยินก็เดี๋ยวมึง ตายเลยบามึงก็บอยรู้เลยนะ เราเป็นทาสก็นะบอกไอ้รู้จ้ะ อันนั้น เป็นทาสมาตั้งแต่โป้ตั้งแต่ยาน ลอดตั้งสกุลมาเลยเจ็ดชัวโคตร เออกูก็เหมือนกันแล้วแล้วมึงปันปลื้อก็ได้มาเป็นทาสกันล่ะ เรื่องไอ้ไรยืมไอ้ไร ยืมตังเขาเลย พอกูมั่งยากูมั่งโปกูมั่งมายืมตังของเศรษฐีปาน นี่เออ จะเลยเวลาตายไม่ได้ให้ก็ตั้งติดก็กูก็เลยมาเปลืองมาเป็นทาสเปลืองอยู่ อ๋อ เรา แม่มึงมายืมตังเขาเออ เอาไปไหนเอาไปไหนซื้อเครื่องโนราเลย โอ้แม่มึงเป็นโนราเออ เออ แม่มึงนี่ ยากูดู ยาเป็นโนรา อันนั้นถึงแม่นเป็นอ่า เป็นรองแห้ง แม่มึงนั่นเออ ถึงพอกวนเป็นลีเก โป้กวนเป็นลำตัดวะ มึงสลับเป็นทางครอบครัวที่ละเป็นทางครอบครัวนี่แต่พอดีวันนั้นเป็นวันทอดทิ้นในกลางวัดกลางบ้าน ยากูเตรียมกลวยว่าตั้งปียี่สิบวิ ต้องการในไปวันทอดทิ้นไปวัด แล้วก็ไปหารายได้เสริมทำเลยอ่ะผ้ากลวยไปค่าย ก็จะแล้วถึงแกก็ดับกลวยตังใส่ขนาบใส่แทรกไว้เรียบร้อยปานูทิพวีปานีทิพวี เสร็จแล้วแกก็ไปอาบน้ำแต่งตัว คราวนี้ในตอนที่คณะที่แกแต่งตัวอะไรตอนกูหลักกินจะวี่นึงเอา มันหลักกินกลวยยามึงเออหลักกินไรอ่ะอุบาทกูนี่ กูไม่ได้จำไรกูนี่กูอุบาทกูนี่ ว่าเนี่ยกูโยกหยานุกนุกกูนี่ ถึงกันแล้ว ถึงกันแล้วหยาแต่งตัวเสร็จก็มาถึงจับไม้ขนาบ ใส่แทรกปานูใส่แทรกปานี้ยกขึ้นน้ำกันปรากฏว่ามันนักข้างนึงแล้วเว้ย ข้างนึงหูข้างนึงโหลงข้างนึงนะถึงแกลงออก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 มายืนนับ ปรากฏว่า ชุนจะวิ่งหนึ่ง พอชุนจะวิ่งที่อันแกนึกได้ทันทีว่าไม่เคย ต้องไอ้ล้านหนูบาได้มามีหลักกินจ้ะ แกก็เลยโมโห ว่าเป็นบดดูราขึ้นทันทีพอว่าไม่รวยได้ไงเลย ไอ้หลักกินกล้วยไข่และจะนึ่งวี เลือแต่กล้วยเขี้ยวกับกล้วยน้ำว่าไอ้อุบาทชาติมาและไอ้นาพี่ แม่มันไม่ทั้งซ้อนในโลกดีเอาไม่ขนาบที่มีแล้วที่ไอ้ตาย ฮ่าฮ่าร้อยร้อยร้อย โครมอะไรโครมอ่ะแม่กูเลย แม่กูอยู่ในครัวกำลังทำกับข้าว เพราะว่าพอไปได้หน้าอยู่แกเตรียมตัวทำกับข้าวให้พอกิน พอดีได้ยินเสียงแม่พัวด่ามา หน้ากว้างเหมือนกันไอ้พวกบือนี่เหมือนกัน เออนั่นนั่นนั่นยับมันหนังแขกันดิ ยาวใหญ่ตกใหญ่ล้นนี่กูชอบแรงนี่กับเรื่องเผือนขวาบ้านเออ ถึงไอ้นี่ แม่แกโมโหเลย แม่เอ้ยแม่กล้วยน้ำวาวีนึงมาด่าแกเอี่ยวมาขนาบทิมกันเลยแกโกรธ แม่ออกมาจากในครัวมาตึง อ่ายืนราอยู่ ด่ายาทันที แม่งเป็นอะไรอ่ะเป็นลามอ่าเป็นรอยแห้งอ่ะ แม่ก็ขึ้นทันทีบัวทันยงยงเอ้ยแล้วน้องและเจ้าชูดอกรวย ยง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 และน้องเจ้าชูดอกรวย หลานตัวน้อยๆลักกินกรวยร้องให้กูช่วยหรืออีแค่ กล้วยเขียวหนึ่งวีดาถึงกูแม่ มาดาถึงกูแม่ ลงมาที่ว่านาอีแค่ถ้าไม่ใช่แม่กูตอบไม่ตายถ้าไม่ใช่แม่กูตอบไม่ตาย โครมอะไรโครมอ่ะอย่าเลย ได้ยินเสียงลูกไปว่าถ้าไม่ใช่แม่ตอบไม่ตาย อย่าแกเปลี่ยนบทดูรา ช่วยไม่ขนาบที่ทุก อันนี้เปลี่ยนบทดูราเป็นบทดูราแต่งเค เตรียมสู้กับลูกไผ่ ปั๊ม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 ถึงถึงถึงปั๊ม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 ถึงถึงถึง โอว่าวันนี้กูต้องแทงไอ้ชาละวันน้อยกูต้องแทงไอ้ชาละวันที่มันมารองทาไทยโอว่าโลกเออนะโลกภัยอาจังไรเสนักเออหน้าและหนุ่ย โอว่าโลกเออโลกภัย โอจับไม่ไปกันนับที่ทุกไม้ลุกมึงลงมาอาคันตามึงจริงมึงอย่าด่าให้ลงมาแทงแค่หน้าได้ตะเวอ พอตามึงจริงมึงอย่าด่าไอ้ลงมาแต่งแค่นั้นได้ตะเวอปั๊ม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 ตึงตึงตึงร้อยร้อย <laughs> นุกมือครอบครัวมึง อันนี้ทีนี้อีเท่งกับไม้ขันห้าบกันแล้วพอก็ต้องการยุติเหตุการณ์ว่ายายมีปัญหาบัตรที่คนกันมาต่อติ้น มามาพอเป็นเหตุการณ์ แกก็เลยบอกวัวร่องตัววัวเออมึงหยุดปักเตียงกินโอเลี้ยงก่อนนะ กินอะไรก็กินโอเลี้ยง เราวัวอะไรกินโอเลี้ยงอ่ะกินซาไพรด้วยกันนั้น <coughs> พอตา ไม่รู้กินก็ไปปลื้อฮะเออการ กระพอแกวัวร่องตัว ตัวหนึ่งลำไว้บนปลายโน้ตตัวหนึ่งปูก็อยู่บนปลายชมพู ตามใจเปรตเหมือนกันนั้น ผมเป็นอะไรเป็นลีเก นั่นนะพอมาถึงแกก็หนังบนลูกขี้คลอก เอาผ้าเข้ามาขาดหัวกันแล้วถึงเอาห้างนกยุงสูดควับอันนะเสียบควับกันที่ข้างหู ขึ้นบทลีเก อันนะ พอต้องการจะซ่อนทั้งเมียทั้งแม่ แตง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  แตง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  โอ้ว่าแม่จ๊ะแม่จ๊ะ แม่อย่าด่าลูกผม ได้ยินแล้วช้ำตรม ลูกผมนี่มันแห้งสวย อย่างอื่นไม่ลักไอชาติมา มาลักกินจากกล้วยได้ มาลักกินกล้วยยาได้ มันน่าจะตีซึ่งให้ตาย ก็เกรงหลานชายแม่จะมวย โอ้เมียเอ๋ยเมียจ้า หุงข้าวหุงปลาเถิดน้อง อย่ารบกันเลยเนื้อทอง อย่าเถียงกันเลยเรื่องกล้วย ขอร้องทั้งเมียและแม่ ขอร้องทั้งแม่และเมีย อย่าให้มันเสียกล้วยวิเดียวไม่รวย ไอ้ยะ นุกเรือบ้านมึงว่านุกหล่ะ ถ้าได้ตั้งกันนี่ทำเรือทำเรือโป้และเดียนวะ โป้มึงอยู่ไหนนอนหานั่งชื่อปลาไฟอยู่ แกอ่านไม่รู้เรื่องเลย เสียงรบกันมัวหมดแล้ว เมียเองมั่งลูกพายมั่งลูกเองเบาเองมั่ง รบกันเรื่องกล้วยวิเดียวที่กูหลักกิน โป้แกโมโหอ่านนั่งชื่อปลาไปไม่รู้เรื่อง ช่วยได้นั่งพลื้อปลาไปแกกวางเจ้งปังเวียว อะไรดังเวียวอ่ะ นั่งลาเวงแกอยู่ในนั่งชื่อปลาไปอะไร ใส่อ่ะนี่มันตบตุ้มดูอ๋อ แม่มีขวกเลยนี่ แต่แล้วโปมาถึงอ๋อนุกกันจังแล้วนะไม่เรื่องนี้รบกันแล้วเออกล้วยวิเดียวเนี่ยปอกเปรต รบกันใจหนักหน้า แกก็ขึ้นทันที ตุมปะใบเทเจ้าละเฮ โอละชา สมปะใบเทชะโอละเฮโอละชา กินนานแต่ได้มาทีนานนานได้มาที เอย กลวยวีเดียวมาเที่ยงเจียวกันทั้งบ้าน กลวยวีเดียวมาเที่ยงเจียวกันทั้งบ้าน กินแล้วก็กินไปเอ้ยกินแล้วก็กินไปมาพูดทำไมและกันให้รำคาญเป๊ะพาแล้วมากลวยวีเดียวอาเที่ยงเจียวกันทั้งบ้านอามากลวยวีเดียวอาเที่ยงเจียวกันเชิญเชิญน้องเชิญ ก็กินไปเอ้ยกินแล้วกินไปมาพูดทำไมกัน เฮ้ยุดตาไม่รวยได้กันแล้ว แล้วไอ้เหลือทองนู้นก็ไปย่างชวนเมียกูรำอิ่มเหลือนี่ก็ไม่รวยได้อรอ อีลูกกูนี่ มึงคอยแล่ลำเปานี่ เออมันอนาคตต้องได้กูมึงคอยท่าแล่ท่าเหลือดิ กูได้เป็นเศรษฐีกันแล้วเฮ้เฮ้ลำเปาเออหรือนายมีนายทอง วันนี้เราไม่มีเรื่องมา อ่าปราศัยปรึกษากันมั้งนะ ในลำเปามีเรื่องมาไรและมีเรื่องไรและกับพี่น้อง ปังเด้พี่ปังเออเพื่อน้อง เออคือว่า อาทีเรื่อนอาทีเรื่อนปลายหน้าชวนชวนฉันนั้น อันนั้นที่เรื่อนปลายหน้าชวนฉันกระถอมก้องตาหูกับใหญ่ชังนาง ปันเพื่อน้อง มีคนมาบอกน้องว่าก็ไม่ลงหน้าเขียวข้าวกันไล่วังเร็วอืมไม่อยู่ทำไมเปรกใหญ่กันอยู่มันขี้คลางแต่ห้อง แม่มข้าวทุกเรื่องเต็มหน้าเต็มเบ็ดได้มันไม่ลงไปทำงานไม่ลงไปกับข้าว ให้นายน้องอีตั้มพี่ปานวะพี่ปานให้มันหยุดปักเออปันเพื่อมีปัญหาอะไร ไม่น้องปีไม่ได้ให้ซิดมันน้องเออ อันนะ ให้น้องไปควบคุมแต่น้องน้องไปบังคับนะบังคับมันเลยถ้ากัดขึ้นนายมีนายทองก็จัดการ เคียนตีมันเลยมีปัญหาอะไรก็มาได้ฮะนายพี่รู้กัน ไปน้องไปจัดการเลยชาอยู่ไม่ได้นายทองนายมีไปตบตีมันเลยถ้ามันไม่ลงทำงานมันเป็นถาดของเราให้มันอยู่สิ้นเปลืองทำไมได้ พอแม้มันติดอื่นเราขนาดได้มันไม่ใช่รู้ มันต้องทำงานในรุดไปน้องไปโชคดีนะค่ะลาก่อนพี่ปานเออ ไปทำให้ดีๆน้องนะ ระวังไอ้ทองนะไอ้ มันน่าแถวเกอไหมอืมอืมลาก่อนพี่ปานนะ อืมชื่นใจน้องเอ้ยมามาไปทอง <laughs> ไปก่อนตาปานเอ้ย ไปมี่ไป ลำเปาเศร้ารีบพลามาจากบ้าน จัดการเดินทางไปเหมือนใจไม้ ปลอมลูกมียอดทองตอนนี้รีบปากายไป นำซ่องนายไปบ้านเรือนจันทร์ เมื่อตอนตะวันร้อนร้อน ผมนำท่านผู้ชมมาพบกับ กระท่อมปลายนาหมู่บ้านสวนจันทร์ อันนี้ก็เป็นที่อาศัยของตาหูและยายจันทร์ พร้อมด้วยสมาชิกภายในครอบครัว คือนายเนยนายนุ้ยนายเท่ง ล้วนแต่เป็นทาสรับใช้ของท่านเศรษฐีปาน หลายวันแล้วที่พวกเขาไม่ได้ลงนาเกี่ยวข้าว ทำงานให้กับเศรษฐีปาน เป็นเพราะเขามีปัญหาอะไรพี่น้องติดตามดูต่อไปครับ โอ้ที่กระท่อมปลายนา เหล่านี้เป็นบ้านของตาหู แล้วที่กระท่อมปลายหน้าบ้านตาอูนั่งกันอยู่พร้อมหน้า วันนี้ปากว่ากัน เรื่องพวกเราที่ไม่ไปทำงานเศรษฐีปานรู้เข้า คราวนี้เช้าแน่นอน อีนางเมียขี้ข้าคงด่าแน่นิดไสแย่ปากไร อีตัวนี้ไม่คนร้อน แล้วเป็นเพราะว่านางจันนิบแล้วเธอลูกอ่อนทุกแดดร้อนคนเกิดไหม มันไม่ดี ส่วนนางจันนางพันนาวานานาถ เกิดเป็นทาสต้องทำงานบ้านเศรษฐี เราเป็นทาสกันจนตายวายชีวีในชาตินี้สิ้นวาดหน้า ก็เพราะว่าเราจน ใช่ ผมมั่มเลยนะจันเออน้องเออ ในครอบครัวนี้เป็นครอบครัวที่ยากจน แล้วก็เป็นทาสทำมาในกับแทนเศรษฐีมาตลอด ฉันจำได้ว่าพ่อของฉันก็เป็นคนรับใช้ อันนั้นรับใช้พ่อของฐานเศรษฐีปาน มาเราก็เป็นทาสของเศรษฐีปานต่อไป มาลูกหลานเราที่เกิดมาใน ในขณะที่เราเป็นทาสก็ต้องเป็นทาสเขาด้วย เขาเรียกว่าพวกเรานี้เป็นทาสในเรือนเบียร์ แต่ถ้าว่าให้รู้จักการเป็นทาสต้องมีเงินทองมาไถ่ตัว อันนั้นหรือว่า ไถ่ตัวเองออกไปจากบ้านนี้ อืมเวทนาลุงตาอูเออปันเพื่อนน้องจัน แล้วหุ่นแค่ไหนมาไถ่ตัวละตาอูอืม อันนั้นเพราะว่าเราจนต้องเป็นทาสเขาต่อไป อันนั้นทาสจนตุ้งนัวตุ้งลูกล้านเล่นนู่นแหละ อืม นี่ไล่วันเร็วเราก็ไม่ได้ลงหน้าเก็บข้าว เพราะว่าจ้านทำไม่รอด เออจริงนะน้องจันเออ พี่ก็นั่งกังวลอยู่เหมือนกัน อันนี้ว่าเราลงไปทำหน้าเพื่อเพราะว่าอืมยายจันนี่เกิดไหมอืม เออชาตินั้นดูจริงฮะ ยายจันกับตาอู้ได้กันมาไม่รู้กี่ปีแล้ว ไม่อ้อนได้ลูกมาได้ลูกมาแค่ชาติเวทนา จริงนะดูจริงฮะ คนได้ลูกมาแค่นี้